คลิปนี้พวกเราจะมาใช้ลิ้นโจมตีกัน
ใช้ลิ้นต่อสู้จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลย
เพราะอะไรแม่แบบยิ้มอยากเก็บไปไหม
ยาแบบนุ่มยาหมากเลยอ่ะ
แล้วเราจะอยากเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยฟังอะไรไม่ค่อยอ่านเลย
ว่าแต่ลิ้นยาวแบบเนี้ยของขนาดเจ้ากบเลย
เออเลย
แต่ว่าข้อดีของลิ้นนี่คือเมื่อกี้มันได้ดีมากเลยนะ
หลอกฉันไม่ได้อยากกินแมลงข้างหน่อยอ่ะ
โอ้ยฉันอยากกินข้าวเหมือนเดิมอ่ะ
พูดแบบเดิมเลยกันไหม
โอเคเลยแล้วครับ
นั่นแหละพวกนายนะซึ่งเกมนี้ก็คือเป็นเกมที่เราจะต้องใช้ลิ้นอันยาวๆของเราเนี่ยนะครับในการต่อสู้คนอื่นไว้
โอ้โห เอาเรื่องปาดคอกันเหรอเจ้ากบ
ประมาณนั้นเลยนะแล้วพอเราต่อสู้เสร็จใช่ไหมเราก็จะได้เงินมาและหลังจากนั้นเราสามารถเอาเงินเนี่ยมาซื้อพวกลิ้นอื่นได้ด้วยเพื่อใช้งานได้
ว้าว
โอ้โห
นี่เอาลิ้นฟาดเลยนี่
โอ้ลิ้นในเหม็นมากเอเลี่ยน
มา
ลิ้นคนอื่นนี่คือออกจากปากนะเว้ยแต่ทำไมลิ้นของเอเลี่ยนมันเหมือนออกจากตรงจมูกวะแน่ๆ เราเข้ามาในสมรภูมิการต่อสู้แล้วแม่
ว้าวโอ้มีแต่คนลิ้นยาวโอ้
โอ้นี่
พวกเราเป็นทีมเดียวกันนะเว้ย
โอเค
โอ้
เป็นทีมเดียวกันโจมตีคนอื่นได้เลย
ได้เลย
โห
โอ้ยมีลิ้น
อะไร
skill เท่ๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เรา FC
วุ่นวายมากเอ้ยเหมือนจะมีคนใส่เสื้อพวกเราด้วยนะเนี่ย
โอ้ยขอโทษฉลาม
นี่
เออ
โอเค
นี่นะตีเจ้ากบด้วยเออ
เราสามารถใส่ skill ได้ด้วยพวกนายในการกดเลขหนึ่งนะ
ว้าโดนกิน
skill เลขหนึ่งก็จะเป็น skill วิ่งเร็วแบบนี้โอเค
ว้าว
น้องสาว
นี่ตีเจ้ากบด้วย
เดี๋ยวนะทำไมมันขึ้นชื่อนายฆ่าฉันละฉลาม
เฮ้ยฉลามทรยศอ่ะ
เฮ้ยพวกนายเพิ่งรู้เนี่ยฉันตั้งใจทรยศเลย
โอ้โหย
โอ้ย
นายนี่มันซุปเปอร์เร็วซุปเปอร์เร็ว
หนีแหละตีนะ
ไปไหนเนี่ย
ฟันไม่หมด
ลูกฉลามเลยจะเกิบอ่ะ
นี่ อุ้ยวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยใช้ skill T แล้วสามารถ dash ได้โดยการกด Q แบบนี้
โอ้บินบิน
อุ้ยบางคนก็มี skill ที่แบบโคตรเท่อะเฮ้
เฮ้ยพวกนายฉันอยู่บนเนี่ยมาลองสู้กันเองไหมอ่ะ
อะไร เราสู้กันนายดูซิโอ้โหย
นี่ตีกันเลย
ดูมีคนเข้ามาตกลาวาไปเลย
โอ้ยฉลามติวแล้วฉลามติว มันจะเอาไงโอ้ย
นี่เลย
นี่
โอ้ยยาว
นี่น้องสาวโดนไปซะลิ้นของฉันกินแมลงบ่อยจนชินนะบอกเลยลิ้นนี้ตกลาวาไปซะ
อ๋อเหม็นเขียวแมลงชัว
เดี๋ยววันนี้มาลองดูด้วยทุกคนครับว่าลิ้นสายไม่เติมกับสายเติมนั้นจะโหดต่างกันแค่ไหนนะโอเคไหม
โอเค
ว่าแต่ลิ้นต่อไปราคาเท่าไหร่ละเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูก่อนมันราคาเท่าไหร่นะเว้ยโอ้ยนี่น้องสาวมายืนทำอะไรตรงนี้จ๊ะ เอ๊ ตรงนี้นะพวกนายนี่เราสามารถใช้ลิ้นถังขยะได้แล้วนะเว้ยโหแค่พูดก็เหม็นละลิ้นนี้
โอ้โห
เอ
ราคา150เลยอะเนี่ย
โอ้ดูสกปรกมากเลย
โดยลิ้นนะทุกคนครับก็คือเราจะเป็นต้องซื้อเลี้ยงนะทุกคนซึ่งอันต่อไปใน450นะพวกนาย
โอ้โห
ไหนลองดู texture ลิ้นนี้สิโอ้โหรู้สึกได้ถึงสนิม
ไม่เหมือนสนิมเลย
ไม่เหมือนใช่เลย กด skill โด โอ้ย
โอ้
ไป ปลาถังขยะ
ย
โอ้
โอ้ยปลาแบบโหดมากเลยปลาเสม็นเลยอ่ะ
โห เป็นลิ้นที่สกปรกที่สุดตั้งแต่เจอมา นี่นะตีเลยอะไรโอ้โหโอ้ย
นี่แน่
ใครเขาขยันเปิดเพลงเนี่ยวะเนี่ย
นั่นดิ
FC แล้วไม่ทำพวกเรานี่ FC ตัวจริงไหมนี่ไอ้ลุมเลยลุม FC
เออ
โดนซะปลาถังขยะ FC โอ้โหไม่โดน รวมเลยนะฉลามรวมเลยนะเคไหม
ไม่แน่ เขเลย
นี่ เอเลนมารวมช่วยกันสิเอเลนอยู่ไหน
ฉันกำลังมาแล้ววิ่งมาอยู่
นี่คนนี้เลย SPD SPD
นี่แน่ อ้าวเอฟซีล่วงไปแล้ว
เหลืออีกคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งที่ใส่เสื้อเรา
โอ้
นี่
นี่ไง
โอ้ยโทษ
โอ้โห
เออ
ล่วงไปอีกคน
ฉันพาเขาไปแล้วเว้ย
อ้าวเจ้ากบก็ล่วง
พอสามารถซื้อลิ้นนี้ได้แล้วทุกคนครับมีชื่อว่าเค้กถอยหลังนั่นเองนะทุกคนลองดูสิ
โอ้โห ชื่อแปลกมากเลยอ่ะ
ไหนลองใส่ดู skill ฉลามขอใส่หน่อยนะเว้ย
โอเค
นี่อ้อ
ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยอ่ะ
ใช่ว่าถ้าถังขยะยังเท่กว่าเยอะเลย
โอ้เดี๋ยวนะคนนี้ก็ใส่เสื้อเราปะนี่
นี่มันเสื้อฮาโลวีนหรือเปล่านะ
ใส่เสื้อเรานี่สิทธิพิเศษในการโดนกบเล่นหลามลุมยำ
ล่วงไปแล้วเอา
ตีเอเลี่ยนด้วย
นี่คนนี้ โอ้ยเบื่อเพลงจริงขอบคุณที่สั่งซื้อเสื้อพวกเรานะครับผมตอบแทนโดยการเอาลิ้นฟาด
ว่าจ้า เออ
โอ้ยโจมตี FC สิ
จะไปตีเจ้ากบทำไมเล่า ไม่เกือบโดนฉลามยัง
โอ้ย นี่ตีนี่
นี่แน่
อ๋อเจ้ากบระวังระวังเจ้ากบ
เลย โอเคได้เลย
ไม่ฉันขอโทษ
โอ้ย เดี๋ยวถึงขั้นตอนนี้ดีกว่ามาการเติมนะเติมเงินดูสิ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจะลองเติมเงินสักประมาณ 8,000 กันทุกคนนะลองดูซิว่ามันจะซื้อลิ้นอันไหนได้บ้างนะ
พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับรายจ่ายที่ใหญ่ยิ่ง
โอ้ยอะไรจ่ายเยอะจริงนี่ทุกคนเรามี 8,000 แล้วเดี๋ยวลองซื้อดูนะนี่กดซื้อเลยเติมซื้อไปเรื่อยๆจะดูนี่จะถึงลิ้นไหน
มันไม่มีลิ้นพิเศษเหรอเจ้าก็
เดี๋ยวเรากดดูซิอ๋อลิ้นพิเศษคือการแบบเหมือนทำ quest เว้ย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่ามันมีข้ามด่วนอยู่นะเดี๋ยวลองดูซิอ๋อต้องเติมมาข้ามด่วนแน่มันมีหลายลิ้นนะเดี๋ยวใช้เป็นลิ้นลิ้นล่าสุดที่ฉันได้มาคือเป็นลิ้นที่มีชื่อว่าลิ้นโลกเว้ย
โอ้
แค่ชื่อก็โหดแล้ว
เนี่ยมันเหมือนดินหรือว่าเหมือนอะไรวะเนี่ยน้ำตาลแบบนี้
ไม่ทำไมมันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้อ่ะนึกว่าจะเป็นแบบว่าสีฟ้าอะไรแบบนี้อ่ะ
ตีเจ้ากบด้วย
โอ้ยไหนเป็นอะไรกับฉันเนี่ยไหนลองใส่ฉลามดูแล้วกันนะทุกคนใน skill หนึ่ง ตีเลย
ว้าว
ชุลมุนมา
เออเค็มจังเลยเลียเยอะเกินไป
เออ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ข้ามด่วนนี่เลยนะมันใช้399 Robux เพื่อเอาลิ้นนี้เอาลองซื้อเลย
ว้าจ้า
นี่โอ้ยคนพ่อเยอะ
มีคนตามมาอย่างเยอะเลย
มีแต่คนมาลุมพวกเรา
ใครก็ได้ไหมฉันใส่ skill หน่อยซิเล่นอะไรอยู่ไหม
อยู่ข้างหลังนายฉันอยู่ข้างหลังนาย
โอเคฉันจะลองใส่ skill นายดู skill หนึ่งเอ้ยระวังระวังระวังมีอะไรไม่รู้โอ้โหย
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
ไอ้ลองใส่ดู
ว้าย
ไม่เหมือนเป็นโปเกมอนนะ
ว้า
โอ้โห
อุ้ย
skill เท่แต่ไม่ค่อยมี damage เลย
ยังเบา
เหมือนจะไม่แบบว่าโจมตีไม่ได้ชั่วขณะประมาณนั้นแน่เดี๋ยวใส่ใหม่ดูใส่ใหม่ดูนี่เลย ไม่โดนไม่โดนสามารถซื้อปีกได้49 Robux ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ปีกนี้ HP เราจะบวก6นะเว้ยลองดู
แค่หกมันน้อยมากเลยนะ
แต่ราคาไม่แพงนะ49เท่านั้นลองใส่ดูดิอยากเท่เฉยนี่เราสามารถติดตั้งได้เลยโอ้โหดูดิเอเลี่ยน
อ้าวปีกทองสุดเท่
ใน skill หนึ่ง มันไม่โดนมันโดนยากอยู่นะ
นายลองเปลี่ยนใช้ skill อื่นๆดีไหมอ่ะ
ต้องลองลิ้นอื่นแล้วทุกคนเพราะมีหลายลิ้น นี่ ตีไปเลย ตีรอบหนึ่ง skill หนึ่งใส่คนนี้ปาโดนไม่โดน จังหวะต้องดีนะนี่ฉันเซียนว่าฉันกินแมลงบ่อยฉันรู้วิธีใช้ลิ้นนี้
ว้าลิ้นหินมาจ้า
ว้าย skill นายเหรอฉลามโอ้โหล่วงเลย
นี่แน่
โอ้ skill นี่คือสามารถเรียกฟันเพื่อกัดศัตรูที่อยู่ด้านหน้าได้ลองใช้ดูซิเป็นไงบ้างแม่มาลองดูซิว่าฟันจะขาวสวยแค่ไหนลองดู โอ้โห
โอ้โห
ฟันแบบนี้เลย
เอาไปเลยจ้านวบ
ว้ายโอ้โหไหลมานี่เลยเหรอ นี่เลยฟันไหม โอ้โหแดนหน่อยแดนหน่อย
พอนายมาปุ๊บคนมาเต็มเลยอ่ะเจ้ากบ
ใช่
มองมันผ่านนี่คือ FC แล้วก็เยอะเหมือนกันนะ
ไอ้เจ้ากบจะหนีไปไหน
นายนี่จะมาทำอะไรฉันนี่ถามจริง
จะมาเรีย
อะไรแล้วไง
ว้าย
เราจะเป็นพวกกันเทมาโจมตีเฉยโอ้ยล่วงเลยล่วงละมา
อ่ะช่วยจะกรอบอ่ะไอ้ได้
ช่วยกันหน่อย นี่อ้าวโทษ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 
อ๋อติดกันเองแล้วอ่ะ
ตีเลย
อันนี้ฉันเอาจริงแล้วเพราะเราต้องเป็นพวกกันนะเว้ย
เออ
อุ้ยใครตีฉันนี่ฉันไม่รู้เลยตอนนี้
มั่วไปหมดแล้ว
ผ้ามันแบบว่ากูโคตรมึนตา skill ฟันเลยขอใส่ skill ฟันหน่อยขอลูกก่อน นี่ใส่แล้ว
เออ
เปรี้ยวไปเลยอันนี้คือเป็นลิ้นหินทุกคนครับน่าจะเป็น skill หินลิ้นนะ
อันนี้เหมาะกับฉันมากเลยจะเกิบอ่ะ
จริงนายได้ใช้หรือยังลิ้นนี้เอเลี่ยน
ฉันใช้อยู่
นี่ไงจะใช้เหมือนกันเว้ยนี่ skill หิน ตีฉลามมาไส้ นี่ตีเรา <laughs> skill หนึ่ง confirm ฉลามมาทำอะไร
อ๋อฉันมาปกป้องนายไง
โอเคปกป้องฉันนะช่วยเหลือฉันนะโอ้โหปกป้องภาษาอะไร
ว้าย
โอเคขอมาพักลิ้นแถวนี้ก่อนทุกคนหุยจะเป็นร้อนในเลยนี่เอ้าจะพักก็ยังมีคนมาตามโจมตีอะไร
ฉันจะไปปกป้องนายเอง
จะทำไมกันเจน
ฉันกำลังจะไปช่วย
มาช่วยฉันเลยเร็วมาซะเยอะเลย
เฮ้ย
ดีแน่
โอ้กลัวเหงาเลยไงมาเป็นทีมเลยฉันจะกลับไปล้างแค้นพวกนั้นยังอยู่บนนั้นใช่ไหม
ยังอยู่จะเกิบ
อ๋อแอบโหแล้วทุกคนอย่างเยอะทุกคนครับตรงนี้ตอนแรกไม่มีคนเลยนะเพราะว่าเรามาทีได้หูชุลมุนชุกโชนมาก เดส
แล้วกบจะหาทางขึ้นได้ไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเราต้องยึดที่นี่เป็นของเรา
เราจะปกป้องที่นี่ได้
ปกป้องที่นี่ให้ได้ที่นี่คือของเรา
โอ้ว้าวว้าว
ฟาด แอวโอ้ยล่วงเลย
ไม่นะฉลาม
ฉันยังอยู่
skill หิน confirm มาเลยฟาดไปนู่น เอาโอ้โหไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้บ้างแล้วกันนะเป็นตรงแคมป์ไฟนี้น่าจะแบบสบายใจอยู่เพราะคนน้อยมากตรงเนี้ยโอ้โหแล้วโดนตามมาเต็ม
เปลี่ยนที่แป๊บเดียวเอง
โอ้ยเปลี่ยนที่ก็มาตามอยู่นั่นแหละพวกเราก็ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นนะ
นี่ไงโดนไปเลย
โดนไปเลยจัดการไปเลยพวกนาย
โอ้ว้าวว้าว
โอ้โหเจ็บมากหิน
นี่ ถนนนี้ห้ามผ่านเว้ย
ที่นี่เป็นของเรามากันทำไมเยอะแยะ
ว้า
skill หินไม่ทันใช้ไม่ได้ออกมาก่อนนี่
มีแต่คนเดินไปหานายทั้งนั้นเลยจะเกิบ
เราหนีมาจุดนี้หนีมาจุดนี้พวกไหน
ลงไปเลยลงไปเลย
เฮ้ยพวกเราป้องกัน
ว้ายมาจากไหนเนี่ย
ฟันลงลาวาไปเลยยืนตรงนี้แหละพักผ่อนลิ้นนายเป็นสีนี้นี่คือนายไปกินอะไรมาหรือเปล่าสีแบบเนี้ย
ฉันเพิ่งไปกินทองมา
อ๋อกินทอง
โอ้ ใช่ <laughs> ลวง
กินหนึ่ง
ว้า จะขอตัวไปก่อนนะจะก่อน
นี่ฉันก็ไปด้วย